สวัสดีครับอยู่กับแม็กคันเร่งจมครับผม เอ่อเมื่อนี้ก็ มาใส่ทรายนะครับ อยู่ที่ลำทะเมนชัยครับผม น่าจะเป็นบ่อเดียวนะครับที่เปิดนะว่า ทรายแต่แถวนี้มันน้ำท่วมหมดละนะครับ ก็ เท่าแก่ก็มีข่าวว่า น่าจะได้ไปวิ่งงานแถวลพบุรีครับผมนะครับ แต่จะไม่ได้อยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับนะครับ แต่ไม่รู้ไปนานแค่ไหนนะผมก็ยังไม่รู้เลย แต่ก็ต้องไปนะครับผม ช่วงนี้น้ำมันก็แพงนะครับแพงมากเลยครับลิตรละสามสิบบาทอย่างเงี้ยครับ ไม่ไหวครับผม งานน้อยด้วยครับครับแถวบุรีรัมย์ก็งานน้อยด้วย ใครมีงานหรือว่าเอ่อ พวกหินดินทรายที่ว่าอยากได้นะครับ โทรติดต่อได้นะครับผมนะครับ ที่แม็กคันเร่งจมนะครับ สู้น้ำมันไม่ไหวจริงๆครับผมนะครับเศรษฐกิจอย่างนี้ครับ รัฐบาลก็บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยโอ้ตายเลยนะครับ แย่ๆครับ ผมก็เมาทรายตั้งแต่นู้นประมาณตี ตีสองครับผมออกจากบ้านประมาณตีสองเนาะ โอ้ ช่วงช่วงเช้าเนี่ยฝนตกนะครับฝนตกหนักอยู่ หนักพอสมควรนะครับผม ไม่อยากจะพูดเลยเมื่อเช้า เละเทะหมดครับผมนะครับ อ่ะพอละเดี๋ยวเราไปขับรถ ไปชั่งดีกว่าครับผมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชั่งดีกว่า โอ้เละเทะนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ต้องไป วิ่ง เกี่ยวกับการเกษตรหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ถามเท่าแก่อ่า ให้แน่ใจเลยนะครับ ว่าไปวิ่ง เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยวิ่งมันหรือวิ่งอะไรสักอย่างนี่ เกี่ยวกับข้าวโพดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอไปไปติดตามกันนะครับผม แถวลพบุรีนะครับแถว สีคิ้วแถวแถวนี่นะครับผมเขตติดต่อครับผมด่านขุนทดเนาะ ห้วยบงพวกนี้แหละ นะครับ ก็ไม่อยากไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับผมนะครับ เพื่อ เงินเพื่องานเนาะนะครับ เราก็ต้องเอ่อเลี้ยงดูตัวเองไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใคร จะพาเราไปไปถึง จุดหมายปลายทางของเราได้นะครับนอกจากตัวเรานะครับผมนะ ผมก็คิดว่าผมก็ต้องดูคนที่แย่กว่าเรานะครับผม เดี๋ยวก็คนอื่นอาจจะเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ แต่ผมเริ่มต้นที่ติดลบนะครับจากที่ไม่มีอะไรนะครับผมนะ สู่ฟันฝ่าอุปสรรคมานะครับ โดยตลอดนะครับผม บางคนถามผมว่าทำไมไม่ออกรถวิ่งงานเองเลยนะครับผม ผมจะ เอาอะไรมาออกครับว่า ผมเริ่มต้นจากติดลบเนาะนะครับมัน คนเรามันพูดกันมันพูดง่ายอยู่ครับนะ ชีวิตคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าไปเอาชีวิต ของ ใครหลายๆคนนะครับ ไปเปรียบเทียบกับตัวเองนะครับถ้าตัวเองมีแล้วก็แล้วไปนะครับผม นะครับ บางครั้งเราอยู่ตรงไหนที่มันมีความสุขเนาะ เราก็ อยู่ตรงนั้นนะครับมัน มีความสุขแล้วเราไม่ต้อง มั่งมีอะไรมากหรอกครับนะครับขอให้มีความสุขก็พอนะครับ ผมมีเท่าที่ผมมีนะครับ รักตัวเองเข้าไว้นะครับ ผมเคยคิดนะว่าผมรักคนอื่นแล้วก็ ทำให้เขารู้สึกดีนะครับแต่ ผมก็ลืมไปว่าผมก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมนะครับ พยายามรักตัวเองเข้าไว้นะครับ แล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะครับผมนะครับ โลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ แต่ก็จงทำดีในวันนี้ให้มันดีที่สุดเนาะ คนที่ท้อก็ นะครับ สู้ต่อไปครับผมนะครับ การการที่เรามองคนอื่นนะครับแย่กว่าเรานะครับ มันก็จะ ทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็อย่าไปดูถูกคนที่ด้อยกว่าเรานะครับ เพราะว่า คนอาจที่ ด้อยกว่าเรานั้นนะครับ ที่เราดูถูกนะครับ อาจจะ ดีกว่าคนที่ดูถูกนะครับ ในวันนี้นะครับผมนะครับ บางคนที่คนที่ พ่อแม่หามาให้เนาะมันก็ อาจจะ ไม่เข้าใจในจุดจุดนี้นะครับ คนที่ลำบากครับคนที่ไม่มีอะไรเลยครับนะครับเริ่มต้นจากติดลบอ่ะเขาจะรู้เลยนะครับผมจะเข้าใจนะครับ แต่บางคนนะครับนะครับ พ่อแม่หาให้จริงครับก็สานต่อพ่อแม่นั้นโอเคครับ ชีวิตเขาก็ จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะครับอันนั้นก็ ยกย่องเขานะครับ ไอดอลผมเลยนะครับผมทำแบบนั้นนะ บางคนเห็นผมนี่แบบ ยิ้มหัวเราะบ้างอะไรบ้างเนี่ย อ่ามันก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเนาะนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากเศร้าเท่าไหร่นะครับว่า บางมุมมันก็มีบางมุมแหละครับนะครับมีบางมุม มันมีกันทุกคนครับ มุมใครมุมมันเนาะ แต่ ก็ ใครจะแสดงออกนะครับ อยู่ที่ตัวเรานะครับผม มันยืนคนละจุดนะครับมันก็เลยรู้สึกคนละอย่างเนาะ อย่าไปเปรียบเทียบกันอะไรให้มันมากมายครับผมครับ บางทีผมเห็นบางคอมเมนต์โอ้คอมเมนต์ผมแบบ เอ่อ แม็กไม่มีอะไรเงี้ยครับ ใครจะเอาอะไรเงี้ยครับนะครับ ผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับผมก็ เมนไปว่าขอโทษครับที่จนนะครับผมนะครับ ก็แค่นั้น ยังไงก็ ไม่เป็นไรครับผมนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ บางทีก็ขอบคุณนะครับที่เอ่อ คำดูถูกนะครับนะครับ มันเป็นแรงผลักดันผลักผลักดันของเรานะผมว่า แรงแรงผลักดันของเราเลยนะครับ ยังไงก็อย่าท้อครับผมนะ เดินหน้าสู้ต่อไปครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่นะครับ คนที่ท้ออยู่นะครับ ถ้าดูอยู่นะครับผมนะครับ ให้มองคนที่เขาด้อยกว่าเราครับเขาแย่กว่าเรานะครับ คนอื่นเขาแย่มากกว่านี้ก็เยอะแยะไปหมดแล้วครับผมครับ นี่ โอ้แต่ช่าง แฉะเละหมดเลยแต่ช่าง เอื้อ เอ้าทำไมมันติดลบเนี่ยแต่ช่าง น่าจะเป็นที่ทรายนะครับเนี่ย
ขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
ไม่เอาทรายออกโอ้ตายแล้ว ทรายมัน ค้างอยู่แต่ช่างนะครับ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าโอเค พอดีนะครับผม ไม่เกิน ยี่สิบห้าเนาะเออไป ตัวแม่พอดีแล้วไม่เกินยี่สิบห้านะครับ ประมาณนี้ ก็ มาดูเช็คดูน้ำหนักสิว่าเท่าไหร่ โอ้ ห้าสิบสอง เนี่ยเราก็ ขับไมโครเอาออกดีกว่านะครับ โอ้ยาง ไปเรื่อยๆครับผม <laughs> ไมโคร ถ้ามานี่นะครับตักเองนะครับถ้าเสมียนอยู่ก็ เสมียนตักให้นะครับอีกคนหนึ่งอ่ะ พี่ชื่ออะไรพี่เมย์หรือเปล่า น่าจะตักให้เรา ก็ ชั่งไปที่เรียบร้อยครับผม ผมตักออกเสร็จแล้ว โอ้ แชะเละเบิดเลยนะครับผม อ่า ทรายวันนี้สวยนะครับสีเหลืองเหลืองออกเหลืองเหลืองนะครับ สวยมากสวยมาก <laughs> ออฟฟิศไหมบอกยางไงนึง สุดยอดครับสุดยอด เพราะว่าผมว่าสวยงามนะผมนึกว่าบ้านที่แรกนะ ไป ไอ้มาเอาบินดีกว่าครับผม เราก็ได้บินเสร็จแล้วครับผมบินช่างนะ แล้วก็ เดินทางกันต่อครับผมนะครับ อำเภอนางรองครับผม ตอนนี้เราอยู่ลำทะเมนชัยครับผม โอ้โห หัวลากกำลังขึ้นเลย เอ บี ปิโตรเลียม เมื่อคืนฝนตกตอนไหนแถวแถวนางรองไม่ตกนะครับ หรือว่าตกก็ไม่รู้ผมผ่านมาก็ไม่ตกนะ คืน เนี่ยก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับ ไปไปดูตอนต่อไปนะครับว่าเท่าแก่ผมจะให้ไปวิ่งอะไรเนี่ย เขาโทรมาบอกว่าเออมาวิ่งอะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่แถวแถว เอ่อ แถวลพบุรีแถวบ้านแกครับแถวแถว ห้วยบงนะครับผม เดี๋ยว ไป ผ่านไปผ่านมาก็ สามชาได้นะครับผมนะครับ ทักทายได้ครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ เอฟ ซี ที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ